มาดูวิธีผัดไส้หมูสับไส้ซาลาเปานะครับ ไส้หมูสับนะครับมีอยู่สองแบบนะครับ แบบผัดกับแบบสดนะครับ มาดูแบบผัดนะครับ แบบผัดนะครับผมคิดว่าน่าจะอร่อยกว่านะครับ เพราะว่าเราจะชิมได้รสชาตินะครับ เราจะเอารสชาติอะไรยังไงแบบไหนก็ได้นะครับ มาดูนะครับวิธีผัดก็ไม่ยากง่ายๆนะครับ นี่นะครับไส้หมูสับเมื่อเขาเย็นตัวแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาเย็นตัวแล้วเขาก็จะแบบนี้นะครับ มาดูนะครับวิธีผัดนะครับ เราก็จะ ใส่น้ำมันนะครับ เปิดไฟนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เราจะผัด หอมใหญ่ก่อนนะครับ หอมใหญ่ก็น่าจะประมาณหนึ่งกล่องก็ประมาณหนึ่งกิเอ่อสองกิโลนะครับ หอมใหญ่หั่นลูกเต๋านะครับ เราใส่กระเทียมไปก่อนนะครับ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ สับนะครับ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ สับนะครับ กระเทียมรากผักชีนะครับ เราจะผัดให้หอมก่อนนะครับ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ ประมาณอ่าสองกิโลนะครับ หอมหอมใหญ่ประมาณสองกิโลนะครับ หมูสับประมาณสี่กิโลนะครับ เราจะผัดจนกว่าหอมเขาจะนิ่มนะครับ อันนี้พริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนะครับ ไม่ยากนะครับ ไส้หมูสับนะครับ ไม่ยาก ง่ายมากครับ อยากใส่หน่อไม้ก็ใส่ได้นะครับ อยากใส่เห็ดหอมก็ใส่ได้นะครับ ก็หั่นลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋าเล็กนะครับ อันนี้แบบเบสิกเบสิกนะครับ พื้นฐานนะครับ นี่นะครับ หมูสับนะครับ หมูสับนี่เลือกเป็นหมูสับหยาบนะครับ ไม่เอาแบบละเอียดนะครับ เอาแบบหยาบนะครับ ติดมันนิดๆนะครับ เราจะผัดนะครับ เมื่อเมื่อเราผัดหอม ใหญ่เขามีความหอมแล้วนะครับ หอมนิ่ม มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็จะใส่หมูสับลงไปผัดนะครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไส้ซาลาเปานะครับจะไม่ออกเค็มนำนะครับจะออกหวานนำนิดๆนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับเราก็จะ น้ำมันหอยนะครับ เราก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ชูรสก็ใส่ได้นะครับ ผงปรุงรสก็ใส่ได้นะครับ อันนี้เหล้าจีนนะครับถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับเหล้าจีนนี่จะ จะทำให้รสชาติเขานุ่มนะครับ มีกลิ่นหอมของเหล้าจีนนะครับ เรามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะครับ เราก็จะผัดไปนะครับ นี่นะครับเราใส่ ชูรสไปได้นะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูจะสุกนะครับ ถ้าเราจะทำ หมูสับไข่เค็มเราก็ตอนห่อเราก็ใส่ไข่เค็มไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้แบบ หมูสับแบบผัดนะครับเราก็ชิมดูนะครับว่า ส่วนแป้งนะครับให้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับแป้งอย่างอื่นไม่ได้นะครับแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะครับแป้งข้าวโพดประมาณสองร้อยกรัมนะครับสองร้อยกรัมหรือสามร้อยกรัมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าหมูเราน้อยหรือมากหรือน้อยนะครับ ใช้แป้งข้าวโพดนะครับละลายน้ำนะครับแป้งมันไม่ได้นะครับต้องเป็นแป้งข้าวโพดนะครับย้ำนะครับ เราก็ใส่เมื่อเราชิมอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่แป้งนะครับเร่งไฟนะครับแล้วก็ผัดไปนะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นแป้งข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ ถ้าแป้งอื่นเขาจะไม่เป็นตัวนะครับ นี่นะครับเราก็จะผัดไปนะครับ พอตอนเราไปใส่แป้งนะครับไปใส่แป้งเรานึ่งแล้วนะครับเขาจะ มีเยิ้มเยิ้มซอสนะครับ หมูสับก็จะเยิ้มซอสนะครับ นี่นะครับ ก็จะผัดไปนะครับจน แป้งสุกนะครับ ก็ไม่นานนะครับเมื่อเราใส่แป้งแล้วนะครับทำไม่ข้นเราก็ใส่แป้งเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ อยากใส่เห็ดหอมก็ใส่ได้ อยากใส่หน่อไม้ก็ใส่ได้นะครับ ไม่มีผิดนะครับ อย่าให้ออกเค็มนะครับ ให้หวานออกหวานนิดๆนะครับ ไม่ใช่หวานมากนะครับ หวานนิดๆนะครับ หวานนำนะครับ หวานนำนิดๆนะครับ นี่นะครับ ได้ได้ที่เลยนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะโรยด้วยใบหอมสับ ใบหอมซอยนะครับ ใบหอมนะครับ ใส่น้อยใส่มากก็แล้วแต่เรานะครับ ใบหอมซอย ปิดไฟเลยนะครับ ไส้หมูสับซาลาเปานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ถาดนะครับ ใส่ถาดนะครับ แล้วก็เป่าด้วยพัดลมนะครับ เราจะเป่าด้วยพัดลมนะครับ ให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะใส่กล่องเข้าตู้เย็นนะครับ ทำให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นนะครับ นี่คือเคล็ดลับในการถนอมอาหารนะครับ เราอย่าปล่อยไว้ข้างนอกนานจนเกินไปนะครับ ให้เขาเย็น แล้วก็เก็บเข้าตู้ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะรักษา คุณภาพของอาหารเอาไว้นะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ เราจะถ้าเกิดเราจะเอามาใช้นะครับ ก็เอามาอุ่นใส่ไมโครเวฟนะครับ หรือเอามาวางไว้ข้างนอกให้เขาคลายความเย็นก็ห่อได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราจะห่อตอนนี้เราก็ห่อได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะห่อตอนนี้เราก็ห่อได้เลย ถ้าเราไม่ห่อเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ เมื่อเขาเย็นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเขาเย็นแล้วเขาก็จะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเป่าด้วยพัดลมนะครับ ให้เขาเย็น แล้วก็ใส่กล่องแบบนี้นะครับ เรายังไม่ห่อเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เพราะว่าการทำซาลาเปาเราต้องเตรียมไส้ไว้ก่อนนะครับ ไส้ต้องพร้อมก่อนที่เราจะทำแป้งนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องเวนดี้ด้วยนะครับ